รันเวย์นี้ต้องสับสับสับอย่างเดียวนะคะ เพราะระยะทางกว่าจะเดินถึงปลายเวทีนับนับดูแล้วก็หลายช่วงเสาเลยทีเดียว ดูเหมือนง่ายค่ะ เพราะเดินตรงอย่างเดียวถึงจุด mark ก็แค่ full turn กลับไปนะคะ แต่พอไปถามสาวๆ ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe นะคะ บางคนบอกขาแข็งจะเดินไม่ออกอยู่แล้วค่ะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้มาเดินแบบกลางสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ โดยที่ผู้คนก็ยังคงสัญจรไปมาค่ะ ไหนจะแสงสีเสียงสายตาคณะกรรมการที่คอยเก็บคะแนนอีก งานนี้ใครนิ่งกว่าก็น่าจะ win นะคะ ก็เลยไม่พลิกโผค่ะที่รางวัลพิเศษในรอบ Best of the Runway นะคะ ในรอบ Thainess Fashion Show ค่ะ อวดผลงานการออกแบบผ้าไทยผู้ชนะคือคุณตะวันพรพัฒน์นะคะ ที่พกดีกรีนางแบบมืออาชีพมาด้วย ก็เลยได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดโมเดลลิ่งแฟชั่นค่ะทำให้สาวงามมองย้อนไปเมื่อ สอง ปีก่อนที่ยังเป็นน้องใหม่อยู่ ตอนนั้นก็เดบิวต์วงการแฟชั่นไทยในฐานะนางแบบสาวทรานนะคะ ตอนนั้นวงการแฟชั่นอาจจะเปิดกว้างแล้วก็จริง แต่คำว่าผู้หญิงข้ามเพศ คือสิ่งที่ถูกนำมาวัดคุณค่าและความสามารถอยู่บ่อยๆเลย ไปฟังความเห็นของเธอกันค่ะ
ปันคิดว่าส่วนตัวแล้วค่ะทุกๆโมเดลลิ่งก็ต้องมองหาคนที่มีความสามารถมากกว่าคำว่าเพศว่าคุณจะเป็นเพศอะไรเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะมันหมดยุคไปแล้วกับคำว่าคุณเป็นเพศอะไรหรอคะแต่ในปัจจุบันคุณมีความสามารถอะไรมากกว่า แล้วคุณก็โชว์สิ่งนั้นออกมา มันจะทำให้ทุกคนอะค่ะอยากพาเราอยากพัฒนาในตัวเรา และเราก็จะได้พัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปค่ะ เพื่อโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต
พี่คิดว่าคำนิยามของความงามของแต่ละที่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องอะไรหรอกอ่ำเราได้เพชรเม็ดใหญ่ๆมาเม็ดหนึ่งเนี่ย เรามีช่างแกะเจียระไนเพชรที่เป็นคนเดียวกัน เพชรออกมาก็ไม่เหมือนกัน ถึงเพชรที่จะมาจากเม็ดเดียวกัน เพชรออกมาก็ไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความ unique ในแต่ของตัวเอง ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้น อย่าไปเอ่อให้คำของคนอื่นมาลดเลือนความเป็นคนของเรา
การเนรมิตสถานีรถไฟฟ้าที่มีผู้คนเดินทางมากกว่าหลักพันคนต่อวันเป็นรันเวย์นะคะ อวดผ้าไทยแบบนี้เป็นความตั้งใจของเวทีกับการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้านแฟชั่นค่ะ ด้วยการเลือกผลงานผ้าไทยของห้องเสื้อเทเตอร์โดยจอมสิริชัยนะคะ หนึ่งในดีไซเนอร์ยุค แปดสิบ ที่สร้างอิทธิพลให้กับวงการแฟชั่นดีไซเนอร์ไทย และปีนี้ตรงกับวาระครบรอบ สี่ ทศวรรษของเธียเตอร์ด้วย จึงได้เห็นการรวมตัวของคนบันเทิงสายแฟชั่น แล้วก็อดีตนางแบบร่วมยุคค่ะมาหมดพี่นกสินใจมาออนภา คุณอาร์ตอารยารวมถึงกลุ่มนายแบบและก็นักแสดงชาย ทั้งไบรท์นรพัฒน์กระทิงขุนนรงค์นะคะ แล้วก็เจ้าของตำแหน่ง Mister International นะคะ คนแรกของไทยค่ะ คิมฐติสันด้วยนะคะ ร่วมเดินแบบและสื่อสารคอนเซปต์ของเวที ว่าความงามและคุณค่ามนุษย์ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเพศ ซึ่งปีนี้เวที Miss Tiffany มาในธีม The Future is Yours ค่ะ
สิทธิส่วนบุคคลของไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะผมรู้สึกว่าทุกคนนะครับเราอยู่ในสังคมเดียวกัน เราใช้ชีวิตด้วยกัน คือสิทธิของทุกคนมันต้องเท่าเทียมกันอยู่แล้วครับผมเลยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิของชายหญิง แอล จี บี ที คิว ผมเชื่อว่ามันต้องเหมือนกันครับผม
สัปดาห์นี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลุ้นมงกุฎนะคะ แต่ว่ายังเหลือไฮไลท์สำคัญของเวทีมิสทิฟฟานี่ก็คือการเก็บคะแนนรอบห้องดำ มีการวัดทัศนคติกันไปเลยนะคะ แนวคิดการเมืองสังคม ความเท่าเทียม งานนี้ต้องเอาชนะใจตัวเอง แล้วก็รับแรงกดดันจากทีม commentator ฝีปากกล้าด้วย ก่อนจะถึงรอบสำคัญ สอง รอบนะคะ ได้กับรอบ Preliminary วันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ แล้วก็ค่ำคืน final ค่ะ จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ ที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาค่ะ